สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในหัวข้อ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ โดยเราจะใช้ Bar Model ในการหาคำตอบนะคะนักเรียน เราจะใช้ Bar Model เนี่ยในการหาคำตอบวิธีการคิดที่มีความซับซ้อนมากขึ้น โดยประโยคนั้นมันจะมีคำว่ามากกว่ากับน้อยกว่า ในการเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนนะคะนักเรียน เราก็จะใช้ Bar Model ในการแสดงวิธีหาคำตอบนะคะนักเรียน นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 79 เดี๋ยวดูวิธีทำไปพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะ โจทย์ข้อ 1 บอกว่าในเดือนมกราคมปี 2561 ชาวแคนาดามาเที่ยวประเทศไทย 32,382 คน ชาวออสเตรเลียมาเที่ยวประเทศไทยมากกว่าชาวแคนาดา 39,511 คน ชาวออสเตรเลียมาเที่ยวประเทศไทยกี่คน ข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากสถิตินักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยปี 2561 จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ อย่างแรกเลยที่นักเรียนต้องทำก็คือสร้าง Bar Model ขึ้นมา ให้นักเรียนเขียน Bar Model ขึ้นมานะคะ โดยจะมีรูปสี่เหลี่ยม2แท่ง แล้วก็มีเครื่องหมายปีกนกอย่างนี้ ทีนี้นักเรียนมาดู ข้อความที่มีคำว่ามากกว่านี่เห็นไหม เขาบอกว่ายังไงออสเตรเลียมากกว่าแคนาดา แต่ข้อมูลที่เขาบอกมาคือแคนาดา ดังนั้นแท่งเล็กจะเป็นของแคนาดา ส่วนแท่งใหญ่จะเป็นของออสเตรเลียที่มากกว่าแคนาดานะคะ เราก็ใส่จำนวนไปเลยค่ะ แคนาดามี 32,000 32,382 แล้วก็ออสเตรเลียมีมากกว่าแคนาดาใช่ไหมคะ จำนวนตรงที่มากกว่าตรงนี้ก็คือ 39,511 ค่ะ นี่ก็คือ Bar Model ของเรา เราก็จะได้แคนาดาออกมา ทีนี้นักเรียนพอจะทราบหรือยังคะว่าตอนนี้เราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายบวก โอเค นักเรียนเรามาดูประโยค โจทย์ของเรา เขาบอกอะไรเราบ้าง 5 ข้อที่เราต้องรู้ 1 สิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถาม หาคำตอบได้อย่างไร ขั้นที่ 3 หาคำตอบได้อย่างไร ตอนนี้เรารู้ละ โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง โจทย์ถามอะไรเราบ้าง ทีนี้โจทย์ถามอะไรนักเรียนดู ประโยคที่มีคำว่ากี่ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหา นักเรียนดูประโยคสุดท้าย เห็นไหมคะ มีคำว่ากี่อยู่ กี่ ทีนี้แปลว่าที่เหลือก็คือสิ่งที่โจทย์บอกถูกไหมคะ มาเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เราดูเรามี Bar Model แล้วมีจำนวนที่ 1 มีจำนวนที่ 2 แล้วถ้าเกิดเขียนต่อเพิ่มไปแบบนี้ หมายความว่าเอาทั้งหมดมารวมกัน นั่นก็คือประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะนักเรียน ก็จะเป็น 32,382 บวกกับ 39,511 เท่ากับตัวไม่ทราบค่านั่นเอง ทีนี้วิธีทำ เราจะหาคำตอบได้อย่างไร เราก็นำสิ่งที่โจทย์บอกมา สิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้าง ก็คือในเดือนมกราคมปี 2561 ชาวแคนาดามาเที่ยวประเทศไทย นี่ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่ 1 เห็นไหมคะ จำนวนแรก เอาตัวหนังสือที่อยู่หน้าจำนวนแรกมาเขียนให้หมด แล้วก็หน่วยเป็นบรรทัดที่ 1 ตรงนี้ นี่ก็คือบรรทัดที่ 1 ก็คือโจทย์บอกอย่างที่ 1 ต่อมาบรรทัดที่ 2 โจทย์บอกอย่างที่ 2 โจทย์บอกอะไรเราอีก ชาวออสเตรเลียเนี่ยที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมากกว่าชาวแคนาดา ก็เป็นสิ่งที่โจทย์บอกบรรทัดที่ 2 ส่วนบรรทัดที่ 3 มาจากไหน บรรทัดที่ 3 ก็คือ ชาวออสเตรเลียมาเที่ยวประเทศไทยกี่คน เราไม่เขียนคำว่ากี่นะคะ เราเอามาทั้งหมดยกเว้นคำว่ากี่ แล้วก็มาเขียนในบรรทัดที่ 3 ต่อมาทีนี้บรรทัดที่ 3 นักเรียนจะต้องนำประโยคสัญลักษณ์มาเขียนในบรรทัดที่ 3 ด้วย นักเรียนไม่เขียนบวกกันตรงนี้นะคะ เอาในประโยคสัญลักษณ์มาเขียนในบรรทัดที่ 3 ค่ะ เมื่อนักเรียนนำประโยคสัญลักษณ์มาเขียนแล้ว นักเรียนก็ทำการบวก นำหลักหน่วยบวกหลักหน่วยเหมือนเดิม หลักสิบบวกหลักสิบ นักเรียนใช้สีขีดเป็นสีได้เลยนะคะ หลักร้อยบวกหลักร้อย หลักพันบวกหลักพัน และหลักหมื่นบวกหลักหมื่น มาเริ่มบวกที่หลักหน่วย 1บวก1เท่ากับ1บวก2เท่ากับ3หลักสิบ 8บวก1เท่ากับ9หลักร้อย3บวก5เท่ากับ8นะคะ หลักพัน 2บวก9เท่ากับ11ใส่1ทด1นะคะ นักเรียน เขียนตัวทดไว้ และสุดท้ายหลักหมื่น หลักหมื่น3บวก3เท่ากับ6หลักหมื่น3บวก3เท่ากับ6บวกตัวทดอีก1เป็น7นะคะ ดังนั้นนะคะ ชาวออสเตรเลียมาเที่ยวประเทศไทย 71,893 คนตอบค่ะ ชาวออสเตรเลียมาเที่ยวประเทศไทย 71,893 คนค่ะ ตอบเป็นเลขไทย เรียบร้อยค่ะนักเรียน
เมื่อเขียนตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นกั้นข้อด้วยนะคะ
ทีนี้คุณครูมอบหมายงานให้นักเรียน ทำ2ข้อลงในสมุด ลอกโจทย์ด้วยนะคะ ลอกโจทย์เขียนวิธีทำแบบตัวอย่างของคุณครูเลย นักเรียนลอกตัวอย่างครูเสร็จแล้วทำอีก2ข้อ ลงในสมุด โดยทำข้อไหนก็ได้ค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ